เดิมทีเป็นผู้หลุดพ้นจากโลกิยวิสัย เทพเซียนบนโลกมนุษย์ผู้สูงส่ง ในวินาทีที่ได้พบข้ากลับคุกเข่าตัวสั่นงันงกอยู่เบื้องหน้าข้ามู่หลงเทียนกู่เห็นข้าตั้งท่าจะจากไป รีบร้องตะโกนว่าท่านผู้มีพระคุณเทียนกู่ ยังมีเรื่องหนึ่งจะกราบเรียน เรื่องอะไรข้าหันกลับไปถาม มู่หลงเทียนกู่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งดูเหมือนจะไม่สะดวกที่จะพูดต่อหน้าทุกคนข้าโบกมือสร้างเขตอาคมกันเสียง แล้วพูดว่าตอนนี้พูดได้แล้ว3 ปีก่อนข้าอยู่ที่เขาเทียนไถเมืองฉงไหล ได้ค้นพบโบราณสถานสมัยโบราณกาล ด้านนอกมีเขตอาคม พลังบำเพ็ญของข้ายังไม่อาจเข้าไปได้ ท่านผู้มีพระคุณลองไปดูได้ มู่หลงเทียนกู่กล่าวตามความเป็นจริง พอพูดแบบนี้ข้าก็เริ่มสนใจขึ้นมาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้บำเพ็ญเซียนหรือผู้ฝึกตน ล้วนเต็มไปด้วยความสนใจในโบราณสถาน เจ้าอยู่รอเพื่อนำทาง ข้าเตรียมตัวจะไปแล้วจะแจ้งให้เจ้าทราบ ข้าพูดจบ ก็สั่งหลงเอาเทียนว่าจัดหาที่พักให้เขา ขอรับท่านผู้มีพระคุณขอรับท่านอาจารย์ ทั้งสองคนพยักหน้ารับคำ คำว่าท่านอาจารย์ที่หลงเอาเทียนเรียกออกมานั้นทำให้หงเปิ่นจงตกใจมิน่าเล่าพลังบำเพ็ญของหลงเอ้าเทียนถึงได้ก้าวหน้าเร็วขนาดนี้ ที่แท้ก็มีอาจารย์ที่เก่งกาจปานนี้ แล้วจะไม่เร็วได้อย่างไร หงเปิ่นจงทั้งอิจฉาและเต็มไปด้วยความปรารถนา ไปเถอะกลับบ้าน ข้าพยักหน้าแล้วหันหลังขึ้นรถ ตู้ลาเจียเคอวิ่งไปด้วยท่าทางคล่องแคล่ว ตอนที่ผ่านข้างกายหลงเอ้าเทียน ยิ้มแล้วพูดว่าขากลับข้าขับเอง เจ้าไปจัดการเรื่องที่ท่านอาจารย์สั่งให้เรียบร้อยเถอะ หงเปิ่นจงมองดูข้าที่จากไปแล้ว เขาเดินเข้าไปหาหลงเอ้าเทียนอย่างนอบน้อมแล้ว พูดว่าหัวหน้ากลุ่มหลง ก่อนหน้านี้มีความเข้าใจผิดกันไปบ้าง หวังว่าท่านจะไม่ถือสา ข้ารับรองว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกเด็ดขาด ข้าจะควบคุมสิทธิ์สำนักเหล่าซานด้วย ให้พวกเขาทำตามหน้าที่ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ประเทศชาติ เช่นนั้นก็ดีที่สุด หลงเอ้าเทียนมีสีหน้าสงบนิ่ง มองไม่เห็นความรู้สึกใดๆบนใบหน้าของเขาเลย เช่นนั้นข้าขอตัวลาก่อน หงเปิ่นจงกล่าวอำลาแล้วจากไปพร้อมกับกระดูกที่หัก ข้าเพิ่งกลับถึงคฤหาสน์ก็เห็นหลินเหยาและคนอื่นๆกำลังปรึกษาหารืออะไรบางอย่างอยู่ในห้องรับแขก พี่พี่กลับมาแล้วเหรอ ธุระเสร็จแล้วเหรอ หลินเหยาเห็นข้าเพิ่งกลับมาก็วิ่งเข้ามาถาม เสร็จแล้วข้ายิ้มแล้วพยักหน้า ดีแล้วหลินเหยาได้ยินดังนั้น ก็ถอนหายใจอย่างโล่งอจากนั้นหลินเหยาก็พูดต่อว่า พี่ พวกเรากำลังจะไปเที่ยวบ้านเกิดของจิ้งหรู พี่จะไปด้วยไหมไปบ้านเกิดของหลิวจิ้งหรู นั่นก็คือเฉิงตูไม่ใช่หรือ ข้ากำลังจะไปเขาเทียนไถเมืองฉงไหลพอดี เขาเทียนไถอยู่ห่างจากตัวเมืองเฉิงตูเพียง110 กิโลเมตร นี่ก็ถือว่าไปทางเดียวกันไปด้วยกันเถอะ ข้าก็จะไปเที่ยวเล่นด้วย ข้าพยักหน้า จริงเหรอหลินเหยาอุทานด้วยความประหลาดใจ เมื่อครู่นี้นางแค่พูดไปอย่างนั้น ไม่เคยคิดเลยว่าข้าจะไปด้วย ตอนนี้ข้าตกลงโดยตรงทำให้หลินเหยาประหลาดใจมาก แน่นอนข้ายิ้ม หลินเหยาได้ยินดังนั้นก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ พวกเจ้าจะออกเดินทางเมื่อไหร่ ข้าถามขึ้น เตรียมจะออกเดินทางพรุ่งนี้ ใกล้จะถึงวันชาติแล้ว ถึงตอนนั้นคนจะเยอะไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวจะลำบากมาก เลยตั้งใจจะไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวก่อนวันชาติ หลินเหยากล่าว ได้งั้นก็พรุ่งนี้แล้วกัน ข้าพูดจบก็พยักหน้าแล้วขึ้นไปชั้นบนก่อน หลังจากข้าขึ้นไปชั้นบนแล้ว หลินเหยาเดินไปที่ห้องรับแขกมองดูคนอื่นๆแล้วยิ้มพูดว่า พวกเจ้าก็ได้ยินแล้วใช่ไหม พี่ชายข้าก็จะไปกับพวกเราด้วยได้ยินแล้วถ้าคุณชายหลินไปด้วยก็ดีที่สุดกัวหมินเสี่ยวหวังกล่าวด้วยอารมณ์หลิวจิ้งหรูได้ยินดังนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรจริงๆแล้วในใจนางกำลังคิดว่าเป็นเพราะไปบ้านตัวเองหรือเปล่าข้าถึงได้ตกลงถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะก็ข้าก็คงจะมีความรู้สึกดีๆกับตัวเองสินะพอคิดถึงตรงนี้หัวใจของหลิวจิ้งหรูก็เต้นตึกตักมือน้อยๆกำแน่นเหล่าหวังตะโกนลั่นว่าใครก็อย่ามาแย่งกับข้าไปเฉิงตูครั้งนี้ข้าจะเป็นคนจัดการเองเฉิงตูก็เหมือนบ้านครึ่งหลังของเหล่าหวังเขาเป็นคนเกิดที่มณฑลเสฉวนลงทุนไปมากมายในบ้านเกิดเพื่อการพัฒนาบ้านเกิดเรื่องนี้เหล่าหวังทำได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนได้เจ้าทำจัดการให้ดีละอย่าทำให้คุณชายหลินเสียหน้าพวกเรายังไงก็ได้แต่คุณชายหลินกับเหยาเจ้าต้องจัดการให้ดีหลายคนพูดกันไปมาเริ่มเห็นด้วยให้เหล่าหวังเป็นผู้จัดการครั้งนี้ท่านประธานเจียงเครื่องบินส่วนตัวยังต้องใช้ของท่านของข้าอยู่ที่จิงตูเหล่าหวังมองไปทางเจียงเฉวียนสุยแล้วพูดไม่มีปัญหาว่าไปแล้วคุณชายหลินก็นั่งเครื่องบินส่วนตัวของข้าจนชินแล้วเจียงเฉวียนสุยยิ้มตอบครั้งที่แล้วไปฮั่นเฉิงไปจิงตูล้วนแต่นั่งเครื่องบินส่วนตัวของเจียงเฉวียนสุยงั้นตกลงตามนี้พรุ่งนี้ก็ออกเดินทางแล้วคืนนี้เริ่มจัดการได้เลยเหล่าหวังตัดสินใจขั้นสุดท้ายเตรียมการเดินทางทุกอย่างให้พร้อมผู้ใหญ่ปรึกษากันอยู่ทางนี้เด็กๆปรึกษากันอยู่อีกทางหนึ่งเย้าเอ๋อชวนอเวยไปด้วยสิเจ้าอ้วนนั่นอยากจะมาคลุกคลีกับพวกเราตลอดเลยชินเฟินเอ่ยขึ้นดีพวกเจ้าไปบอกเขาแล้วกันพี่ชิงชิงแล้วก็ถามเจิ้งชิงอย่าด้วยว่าจะไปกับพวกเราไหมลินเหยาพยักหน้าดีชินเฟินพยักหน้าชิงหยาต้องไปแน่ๆนางก็ไม่มีธุระอะไรชินชิงชิงตัดสินใจแทนเจิ้งชิงหยาโดยตรงยังไม่ทันพูดว่านางมีธุระหรือไม่ต่อให้มีเรื่องใหญ่แค่ไหน นางก็จะเลื่อนครั้งนี้หลินเหยาเป็นคนนึกถึงนางเองนางไม่แอบดีใจก็ดีถมไปแล้วจะไม่มีเวลาได้อย่างไรวันรุ่งขึ้นออกเดินทางจากคฤหาสน์อ่าวชิงหลงขบวนรถ5 คันมุ่งหน้าไปยังสนามบินโดยตรงข้าอยู่ที่ไหนศูนย์กลางก็อยู่ที่นั่นเจิ้งชิงหยาให้อเวไปรับทั้งสองคนมาถึงสนามบินก่อนเวลาอวีเจ้าอ้วนพี่ชายของเหยาเอ๋อเป็นคนยังไงเจ้าเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิเจิ้งชิงหยาตอนนี้ยังไม่เคยพบข้าได้ยินแต่ชื่อไม่เคยเห็นตัวจริงแต่จากที่ได้ยินจากปากพ่อของนางข้าคือหนึ่งเดียวในโลกสุดยอดโคตรโคตรบุรุษดุจเทพเจ้ากำลังจะปรากฏตัวในไม่ช้าเจิ้งชิงหยาตื่นเต้นมากสุดยอดอเวยไม่รู้จะบรรยายอย่างไรได้แต่ใช้คำที่ใช้กันทั่วโลกมายกย่องนี่เจ้าไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระอยู่เหรอใครบ้างจะไม่รู้ว่าคุณชายหลินสุดยอดเจ้าเคยพบคุณชายหลินไม่ใช่หรือข้าหมายถึงคุณชายหลินเป็นคนประเภทไหนเข้าถึงง่ายไหมเจิ้งชิงหยาได้ยินดังนั้นก็เหลือกตาใส่อเวยพูดมาตั้งนานที่แท้ก็พูดเรื่องไร้สาระนี่เองอเวยไม่รู้เลยว่าเจิ้งชิงหยาคิดอะไรอยู่กระแอมเบาๆแล้วพูดอย่างใจเย็นว่าคุณชายหลินอารมณ์ดีมากเป็นบุรุษที่สมบูรณ์แบบสุภาพอ่อนโยนทั้งหล่อเหลาและสูงศักดิ์โอ้ยให้ตายสิเดี๋ยวเจ้าเห็นก็รู้เองแหละพูดไปมากกว่านี้ข้าเองก็อิจฉาดูถูกเจ้าแล้วมิน่าเล่าเสียหวังกับคนอื่นๆถึงไม่ชวนเจ้าเล่นด้วยเจิ้งชิงหยาเชิดคอแล้วแค่นเสียงเบาๆอเวยไม่กล้าโต้แย้งคำพูดนี้เพราะเจิ้งชิงหยาพูดความจริงถ้าชวนตัวเองเล่นด้วยตัวเองจะยังมาคุยโม้โอ้อวดกับเจ้าที่นี่อยู่ทำไม คงจะตามขบวนรถไปตั้งนานแล้ว ทั้งสองคนทะเลาะกันอยู่ครู่หนึ่ง รถที่หลงเอ้าเทียนขับเป็นคันแรกก็ปรากฏตัวขึ้น ในสายตาของทั้งสองคนมาแล้วอเวียมองดูหมายเลขทะเบียนรถที่คุ้นเคย รีบพูดขึ้น เจิ้งชิงหยาจู่ๆหัวใจก็เริ่มเต้นเร็วขึ้น มีความรู้สึกกลัวและตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกเหมือนกำลังจะไปเจอเพื่อนทางอินเทอร์เน็ต ทั้งๆที่รู้ว่าอีกฝ่ายหล่อมาก แต่ก่อนที่จะได้เห็นตัวจริง ความรู้สึกกลัวและกังวลใจนั้น ก็เต็มอยู่ในอก ขบวนรถหยุดลง หลงเอ้าเทียนและตู้ลาเจียเคอเปิดประตูรถเป็นคนแรก จากนั้นก็รีบหันกลับไปเปิดประตูหลังให้อย่างนอบน้อม ข้ากับหลินเหยาคนละข้างก้มหัวออกมา ในวินาทีที่ข้าออกมา นางก็เงยหน้าขึ้นมองเห็นเจิ้งชิงหยาพอดี สายตาของเจิ้งชิงหยาก็กำลังจ้องมองมาที่ข้า ทั้งสองคนสบตากัน 0.1 วินาที เจิ้งชิงหยารีบเบือนสายตาหนี หัวใจเริ่มเต้นเร็วขึ้น มีความรู้สึกใจเต้นแรง หล่อมากมีออร่ามาก รักตายเลยนี่สิถึงเรียกว่าผู้ชาย คนอื่นเมื่อเทียบกับเขาแล้วก็เหมือนไก่บ้านกับสุนัขบ้าน ไม่น่าพูดถึง ชิงหยาคุณชายอวี หลินเหยาลงจากรถแล้วโบกมือทักทายทั้งสองคน เสียงเรียกของหลินเหยาเพิ่งจะดึงเจิ้งชิงหยากลับสู่ความเป็นจริง เหยาเอ๋อเจิ้งชิงหยารีบเดินไปหาหลินเหยา โบกมือทักทาย พี่ นี่คือเพื่อนสนิทของฉินชิงชิงเจิ้งชิงหยา หลินเหยาเห็นทั้งสองคนเดินเข้ามาก็แนะนำให้ข้ารู้จัก พ่อของเจ้าคือเจิ้งหมิงเจิ้งซูใช่ไหม ข้ามองดูแวบหนึ่งแล้วถาม ใช่ค่ะ เจิ้งชิงหยาพยักหน้าทีๆเหมือนไก่จิกข้าว ข้าเป็นฝ่ายพูดกับตัวเองก่อน หัวใจตื่นเต้นมีไหม ตอนนี้ทุกคนก็ลงจากรถแล้ว ฉินชิงชิงเดินเข้ามามองเจิ้งชิงหยาแล้วถาม พวกเจ้ารอนานไหม เพิ่งมาถึงพวกเจ้าก็มากันแล้ว เจิ้งชิงหยากล่าว ฉินชิงชิงสวมชุดกระโปรง ดูสวยงามสวมสองงามหา เหมือนคนกำลังจะเดินทางไปเที่ยวไกลๆ คุณชายหลินเครื่องบินจัดการเรียบร้อยแล้ว พวกเราเข้าไปเตรียมขึ้นเครื่องกันเถอะ เจียงเฉวียนสุยเดินเข้ามาพูด ไปเถอะข้าพยักหน้า กลุ่มคนเข้าไปในห้องรับรองพิเศษของสนามบิน ไม่นาน หลงเอ้าเทียนให้คนส่งมู่หลงเทียนกูมา เมื่อคนครบแล้วก็เริ่มเตรียมขึ้นเครื่อง จากเมืองหลวงปีศาจบินไปเฉิงตูค่อนข้างเร็ว ใช้เวลาเพียง2 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึง พักผ่อนคงเป็นไปไม่ได้ที่จะพักผ่อน ทุกคนจับกลุ่มกัน 3-5 คนเริ่มเล่นไพ่เพื่อฆ่าเวลา เครื่องบินลงจอดที่สนามบินนานาชาติซวงหลิว เฉิงตู เราหวังจัดเตรียมขบวนรถรออยู่ที่สนามบินแล้ว กลุ่มอี้ตามีธุรกิจกระจายอยู่ค่อนข้างมากในมณฑลเสฉวน ก็เป็นการลงทุนเพื่อบ้านเกิดด้วย เราหวังเพิ่มการลงทุนในมณฑลเสฉวน ดังนั้นที่นี่จึงถือเป็นฐานที่สำคัญของกลุ่มอี้ตา ครั้งนี้เหล่าหวังจัดที่พักให้ เป็นโรงแรมของตัวเอง โรงแรมว่านตาเร่ยหัวเฉิงตู โรงแรมว่านตาเร่ยหัวเฉิงตูตั้งอยู่บนถนนปินเจียงจง ติดกับย่านการค้าถนนชุนซี ทิศเหนือมองเห็นจัตุรัสเทียนฟูแลนด์มาร์คของเฉิงตู ทิศใต้มองเห็นทิวทัศน์แม่น้ำจิ่นเจียงที่สวยงาม เหล่าหวังได้สั่งการเป็นพิเศษ ให้คนเคลียร์ห้องชุดสุดหรูทั้งชั้น ชั้นหนึ่งมีห้องพักหลายสิบห้อง แม้จะพักไม่เต็ม แต่ถ้ามีคนนอกอยู่ด้วยคงจะไม่สะดวก เลยเหมาทั้งชั้นซะเลย เพิ่งถึงโรงแรมก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว ทุกคนรับประทานอาหารกลางวันที่โรงแรม ตอนบ่าย ลินเหยาและพวกเขากำลังปรึกษากันว่าจะไปเดินเล่นที่ไทกูหลี โรงแรมที่พวกเขาพักอยู่บนถนนชุนซี อยู่ใกล้กับไทกูหลีมาก ไม่ต้องนั่งรถ เดินก็ถึงไทกูลีได้พี่ตอนบ่ายพวกเราจะไปเดินซื้อของพี่ไปกับพวกเราด้วยสิหลินเหยาเข้ามาคลอเคลียร์ข้างกายข้าแล้วพูดหลินเหยาเพิ่งพูดจบชินชิงชิงหมาวี่เยียนหลิวจิ้งรู้เจิ้งชิงหยาสี่คนมองข้าด้วยดวงตาโตๆหวังว่าข้าจะไปด้วยข้ายิ้มแล้วพูดว่าข้าไม่ไปดีกว่าข้ามีธุระอย่างอื่นต้องทำ2-3 วันนี้พวกเจ้าเที่ยวกันเองเถอะพี่มาเฉิงตูมีธุระอย่างอื่นใช่ไหมหลินเหยาถามอย่างสงสัยมิน่าเล่าตอนที่ตัวเองบอกว่าจะไปเที่ยวเฉิงตูข้าได้ยินแล้วก็ตกลงโดยไม่ได้คิดเลยที่แท้ก็มาทำธุระอย่างนี้ก็เข้าใจได้แล้ว รอข้าจัดการเรื่องเสร็จแล้วค่อยไปเดินเล่นกับพวกเจ้าข้าพยักหน้าก็ได้หลินเหยาพยักหน้าอย่างผิดหวังเล็กน้อยคนอื่นๆก็เช่นกันแต่ก็แสดงออกมาไม่ได้กังอี้เสี่ยวเจียเคอข้ามองไปทางโจกังอี้และอิงหลุนเจียเคอแล้วเรียกท่านสื่อ ท่านสื่อจู่โจกังอี้และอิงหลุนเจียเคอรีบวิ่งเข้ามาเรียกอย่างนอบน้อม2-3 วันนี้พวกเจ้าสองคนอยู่เป็นเพื่อนพวกเขาข้าสั่งพวกเรากำลังจะไปดูโบราณสถานสมัยโบราณทิ้งสองคนนี้ไว้ก็พอจะช่วยหลินเหยาได้บ้างถึงแม้จะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแต่มีสุดยอดบอดี้การ์ดสองคนอยู่ข้างกายอย่างน้อยก็สบายใจขึ้นบ้างขอรับทั้งสองคนพยักหน้าก็เป็นแบบนี้ทหารส่วนใหญ่ที่เพิ่งมาถึงเฉิงตูแยกกันเป็นสองทางต่างคนต่างทำธุระของตัวเองข้าพาหลงเอ้าเทียนตู้ลาเจียเคอและมู่หลงเทียนกูมุ่งหน้าไปยังเขาเทียนไถลินเหยาและเด็กรุ่นน้องเหล่านี้ไปเดินเล่นที่ไทกูลีส่วนเหล่าหวังและคนอื่นๆอยู่ที่โรงแรมคุยโมโอ้อวดทำหน้าที่สนับสนุนให้ดีก็พอไทกูลีที่นี่คือสถานที่ที่เหล่าเน็ตไอดอลต้องมาเช็คอินความเจริญรุ่งเรืองของที่นี่โด่งดังไปทั่วประเทศจีนริมถนนเต็มไปด้วยสาวสวยวัยใสยังมีหนุ่มหล่ออีกด้วยตลอดบ่ายลินเหยาและคนอื่นๆเดินเล่นอยู่ที่ไทกูลีตลอดบ่ายส่วนข้าทั้งสี่คนมาถึงเขาเทียนไถแล้วท่านผู้มีพระคุณอยู่ทางทิศใต้ของยอดเขาข้าจะพาท่านไปหลังจากถึงยอดเขาแล้วมู่หลงเทียนกู่ชี้ไปทางทิศใต้แล้วพูด ไปเถอะข้าพยักหน้าหลายคนไม่ได้เข้าทางประตูใหญ่ของสถานที่ท่องเที่ยวแต่ตรงไปยังทิศใต้โดยตรงสำหรับพวกเราแล้วการปีนเขาก็เหมือนเดินบนพื้นราบเพียงไม่กี่ลมหายใจก็หายลับไปจากสายตาแล้วทั้งสี่คนมาถึงทางทิศใต้ของยอดเขาอย่างรวดเร็วที่นี่ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเขาเทียนไถแต่ที่นี่ผู้คนเบาบางคนที่มาถึงยอดเขาน้อยคนนักที่จะมาทางนี้มู่หลงเทียนกู่นำทั้งสามคนมาถึงบริเวณที่มีต้นไม้หนาแน่นชี้ไปข้างหน้าแล้วพูดท่านผู้มีพระคุณคนอยู่ที่นี่ข้าสัมผัสอยู่ครู่หนึ่งที่นี่มีทางลัดจริงๆคนธรรมดามาถึงก็ตรวจไม่พบไม่ต่างจากที่อื่นๆข้ายื่นมือไปสัมผัสทางลัดในไม่ช้าพลังงานก็สะท้อนกลับมาทำลายข้าเปล่งคำพูดเบาๆเขตอาคมแตกสลายทันทีข้านำทางเข้าไปในเขตอาคมก่อนหลังจากทั้งสี่คนเข้าไปแล้วเขตอาคมก็กลับคืนสู่สภาพเดิมหากมีคนอยู่ที่นั่นในตอนนี้พวกเขาจะเห็นคนสี่คนหายตัวไปในอากาศหลังจากทั้งสี่คนเข้าไปในเขตอาคมแล้วที่นี่ก็เป็นทัศนียภาพใหม่อีกแห่งหนึ่งดอกไม้ใบหญ้าต้นไม้อุดมสมบูรณ์ร่มรื่นด้วยแมกไม้ ทุกอย่างดูมีชีวิตชีวามาก ราวกับว่าผืนดินที่นี่อุดมสมบูรณ์กว่า เติบโตอย่างหนาแน่นมาก หลังจากเข้ามาแล้ว เบื้องหน้าไม่ไกลนักสามารถมองเห็นถ้ำหินแห่งหนึ่ง ด้านซ้ายของปากถ้ำเขียนว่าถ้ำพำนักซ่อนเร้น หรือสุสานจันทราเจ็ดดารา ส่วนด้านขวาเขียนว่าผู้มีวาสนาจะได้กลายเป็นเซียน ข้าใช้เนตรทิพย์ตรวจสอบดูครู่หนึ่ง ยิ้มแล้วพูดว่าที่นี่ไม่ใช่โบราณสถานสมัยโบราณ เป็นที่พำนักของเซียนนั้นไม่ผิด แต่เจ้าของที่นี่ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนคำพูดเดียวของข้าทำให้ทุกคนงงงวย มีปีศาจที่กลายเป็นเซียนจริงๆ หรือท่านอาจารย์ ไม่ใช่คนแล้วเป็นอะไร หลงเอ้าเทียนถามอย่างใจร้อน ข้ามองดูสายตาที่ใจร้อนของทั้งสามคน ยิ้มแล้วพูดว่าพูดให้ถูกก็คือวัวตัวหนึ่ง วัวเขียวตัวหนึ่ง วัวเขียวตัวหนึ่ง ทั้งสามคนต่างตะลึงงัน วัวตัวนี้ยังสามารถสร้างเขตอาคมได้อีกหรือ นี่จะไม่ทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าสัตว์เดรัจฉานเสียอีกหรือ พอข้าพูดแบบนี้ทั้งสามคนก็น่าเสียทันที คนเทียบกับวัวช่างน่าโมโหจริง อาจารย์วัวอะไรเก่งกาจขนาดนี้ หลงเอ้าเทียนถามอย่างไม่เข้าใจ วัวเขียวที่เป็นพาหนะของเหลาจือหลีเอ๋อข้าพูดเหลาจือหายตัวไปหลังจากออกจากด่านหานกู่ ทำไมวัวตัวนี้ถึงมาปะปนอยู่บนภูเขาได้ นี่มันห่างไกลกันเกินไปไม่เกี่ยวข้องกันเลยนี่นา อาจารย์วัวตัวนี้กลายเป็นเซียนแล้วหรือ หลงเอ้าเทียนยิ้ม ได้รับการชี้แนะจากเหลาจือเล็กน้อยก็กลายเป็นเซียนแล้ว จึงได้ทิ้งแดนเซียนแห่งนี้ไว้ เข้าไปดูกันเถอะ ข้างในอาจจะมีของที่เป็นประโยชน์กับพวกเจ้า ข้าพยักหน้าแล้วพูด ถ้าเป็นโบราณสถานที่เหลาจือทิ้งไว้ อาจจะเป็นประโยชน์กับข้า แต่เป็นของที่นั่งอยู่ข้างล่างเหลาจือ โบราณสถานที่วัวเขียวทิ้งไว้ก็ไม่มีประโยชน์กับข้าแล้ว วาสนาที่ข้าได้รับที่เขาคุนหลุนคืออะไร ข้ายังไม่เข้าใจจนถึงตอนนี้ อาจจะไม่ใช่คนของโลกนี้ อาจจะนำไปสู่อีกโลกหนึ่ง ดี ทุกคนพยักหน้า ตามข้าเข้าไปในถ้ำ โรงแรมว่านตาเร่ยหัว เราหวังคุณชายหลินกับเหยาเอ๋อออกไปกันหมดแล้ว เจ้าไม่หากิจกรรมอะไรให้พวกเราทำบ้างล่ะ แจ็คมาเอนกายอยู่บนโซฟา มองดูเหล่าหวังที่นั่งชงชาอยู่ที่โต๊ะน้ำชาแล้วถาม มาดื่มชาก่อน เดี๋ยวค่อยดูว่ามีอะไรให้ทำบ้าง เหล่าหวังชงชาเสร็จแล้ว ตะโกนเรียกทุกคนว่าดื่มกันเองนะ ดื่มชาของเจ้าสู้ดื่มน้ำเปล่า2แก้วยังดีกว่า เลยมีไม่ได้อยู่ที่คฤหาสน์นาน แต่รสนิยมกลับสูงขึ้น ชาทั่วไปเขาไม่ใช้ตามองแล้ว ส่วนชาทั่วไปคืออะไรนั้น นอกจากชาที่คฤหาสน์ของข้าแล้ว ชาอื่นๆล้วนเป็นชาทั่วไป ข้าดื่มดูสิทำให้พวกเจ้ารสนิยมสูงขึ้น จะมีอะไรให้พิถีพิถันนักหนา เจียงเฉวียนสุยเดินเข้าไป ยกชาที่เหล่าหวังชงไว้ขึ้นดื่มคำหนึ่ง ถุย รสชาติห่วยแตกอะไรอย่างนี้ เจียงเฉวียนสุยเพิ่งดื่มเข้าไปก็บ้วนออกมา ตบหน้าตัวเองทันที ตัวเองดื่มชาดีๆที่คฤหาสน์จนชิน ชานี้มันดื่มยากจริงๆ พอเปรียบเทียบกันแล้วรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่รสชาติเลย ฮ่าฮ่าทุกคนมองดูท่าทางของเจียงเฉวียนสุยแล้วต่างก็หัวเราะลั่นเหล่าหวังยกแก้วชาขึ้นมาอย่างสงสัย เตรียมจะลองชิม มองดูเจียงเฉวียนสุยแล้วถามว่ามันไม่อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เจ้าลองชิมดูเองสิ ชาที่เจ้าชงต่อให้กล้ำกลืนน้ำตาก็ต้องดื่มให้หมด เจียงเฉวียนสุยยิ้มเหล่าหวังไม่ค่อยเชื่อ ดื่มไปคำหนึ่ง แม้จะไม่ได้บ้วนออกมา แต่สีหน้าของเขาก็ฟ้อง ก็พอใช้ได้พอกินได้เหล่าหวังปากแข็ง แซงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่มือก็ไม่ได้แตะแก้วชาอีกเลย ไม่อร่อยจริงๆเหล่าหวังอดไม่ได้ที่จะบ่นในใจ นี่ไม่ใช่ปัญหาของใบชาแต่เป็นเพราะดื่มชาที่บ้านข้าจนชินความแตกต่างนี้มันมากเกินไปลิ้นยังปรับตัวไม่ได้ในทันทีงั้นเจ้าก็ดื่มให้หมดเองแล้วกันเจียงเฉวียนสุยเห็นเหล่าหวังปากแข็งรีบพูดเสริมว่าได้เหล่าหวังหัวเราะแห่ๆตอนนั้นเองโทรศัพท์มือถือของเหล่าหวังก็ดังขึ้นใครครับเหล่าหวังมองดูเบอร์แปลกแล้วถามอย่างสงสัยคุณหวังสวัสดีครับผมเผิงกุ้ยเลขานุการของผู้ว่าการชวีทราบว่าพวกท่านทุกคนมาถึงเฉิงตูแล้วผู้ว่าการชวีอยากจะเชิญพวกท่านรับประทานอาหารมื้อเย็นสักมื้อเผิงกุ้ยทักทายอย่างสุภาพกลุ่มนักธุรกิจใหญ่ขนาดนี้จู่ๆก็รวมตัวกันมาเฉิงตูผู้นำมณฑลเสฉวนย่อมต้องให้ความสนใจเป็นธรรมดาคุณเลขาเผิงสวัสดีครับรอสักครู่นะครับผมขอถามความเห็นของพวกเขาก่อนเหล่าหวังตัดสินใจไม่ได้คำเชิญของผู้ว่าการชวีจะตอบตกลงหรือปฏิเสธตัวเองตัดสินใจแทนพวกเขาไม่ได้ได้ครับคุณหวังผมรอโทรศัพท์จากคุณเผิงกุ้ยพูดจบก็กล่าวทักทายเหล่าหวังแล้ววางสายไปมีกิจกรรมแล้วจะไปไหมผู้ว่าการชวีตอนเย็นอยากจะเชิญพวกเราทานอาหารเย็นสักมื้อเหล่าหวังวางสายแล้วมองดูทุกคนเพื่อขอความเห็นอย่าไปเลยพวกเราไม่ได้มาลงทุนสักหน่อยจะไปกินข้าวอะไรกันเที่ยวกันเองดีกว่าไปก็ขี้เกียจจะยุ่งยากข้าว่าก็ใช่คุณชายหลินจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อย่าไปเลยดีกว่าหลายคนพูดกันไปมาไม่อยากไปได้งั้นข้าจะตอบกลับไปเหล่าหวังพูดจบก็โทรศัพท์ออกไปไปถึงไหนแล้วคุณหวังเผิงกุ้ยถามขอบคุณผู้ว่าการชวีสำหรับคำเชิญแทนข้าด้วยความปรารถนาดีของท่านพวกเราซาบซึ้งใจแล้วพวกเรามาที่นี่มีธุระอย่างอื่นต้องไปทำธุระคงจะไม่ไปทานข้าวด้วยแล้วเหล่าหวังกล่าวอย่างขอโทษอย่างไรเสียก็เป็นคำเชิญของผู้ว่าการชวีถึงแม้จะปฏิเสธไปแล้วก็ต้องพูดจาถนอมน้ำใจกันบ้างเช่นนั้นคุณหวังพวกท่านก็ทำธุระกันต่อเถอะผมไม่รบกวนแล้วเผิงกุ้ยได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าจากนั้นก็วางสายไปหลังจากเผิงกุ้ยวางสายแล้วก็นำข่าวนี้ไปรายงานให้ผู้ว่าการชวีทราบตามความเป็นจริงได้แล้วเจ้าออกไปเถอะผู้ว่าการชวีโบกมือหลังจากเผิงกุ้ยออกไปแล้วผู้ว่าการชวีก็โทรศัพท์ออกไปสายหนึ่งรับรองว่าคุณหวังและคนอื่นๆไม่ได้ตอบรับคำเชิญของข้าเจ้าบอกว่ามีผู้ใหญ่มาด้วยตกลงว่าเป็นใครกันผู้ว่าการชวีพูดกับโทรศัพท์อย่างสงสัยเหล่าเจิ้งที่ผู้ว่าการชวีพูดถึงก็คือเลขาธิการพรรคเมืองหลวงปีศาจเจิ้งหมิงพวกเขาสองคนเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันเจิ้งหมิงรู้เรื่องที่ข้ามาเฉิงตูลูกสาวของเขาก็มาด้วยนี่เป็นบุคคลสำคัญระดับฟ้ากลัวว่าเพื่อนร่วมรุ่นจะไปล่วงเกินข้าก็เลยให้ผู้ว่าการชวีเชิญเหล่าหวังและคนอื่นๆทานข้าวในทางอ้อมเพื่อทำความรู้จักอย่าถามมากเลยสถานะของเจ้าบางเรื่องควรถามบางเรื่องไม่ควรถามเจ้ายังไม่เข้าใจอีกหรือถ้าข้าพูดได้ข้าก็คงบอกเจ้าไปนานแล้วสรุปแล้วเจ้าจำไว้ข้อหนึ่งอย่าทิ้งจิตใจดั้งเดิมตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนก็พอเจิ้งหมิงปฏิเสธที่จะตอบคำถามของผู้ว่าการชวีสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเตือนสติเล็กน้อยอย่าไม่มีตาไปล่วงเกินคนที่ไม่ควรล่วงเกินผู้ว่าการชวีเห็นเจิ้งหมิงพูดจาจริงจังขนาดนี้ในใจเขาก็สงสัยมากกว่าใคร มองดูรายชื่อที่สายการบินส่งมานี่มันมีผู้ใหญ่ที่ไหนกันจากนั้นชื่อของหลงเอ้าเทียนก็ปรากฏในสายตาของเขาผู้ว่าการชวีตกใจที่แท้ก็เป็นเขาหลงเอ้าเทียนเป็นใครคนที่มีสถานะอย่างชวีหมิงเหวยย่อมต้องรู้บ้างแม้จะไม่ได้ติดต่อกันโดยตรงแต่เบื้องบนก็มักจะส่งข่าวสารเกี่ยวกับคนประเภทนี้มาบ้างอย่างไรเสียตำแหน่งก็ต่างกันสิ่งที่รู้ย่อมต้องมากกว่าตอนนี้ชื่อของหลงเอ้าเทียนปรากฏอยู่ในรายชื่อมิน่าเล่านักธุรกิจใหญ่จำนวนมากถึงได้มากันนี่มันพระพุทธรูปองค์ใหญ่ชัดๆคนประเภทนี้น่ากลัวจนขนหัวลุกเชี่ยวชาญในการจัดการเรื่องที่ยุ่งยากแล้วยังขึ้นตรงต่อท่านผู้เฒ่าหวงโดยตรงอีกด้วยแม้ไม่เคยเห็นหน้าแต่ก็ได้ยินชื่อเสียงชวีหมิงเหวยสามารถมาถึงสถานะนี้ได้ย่อมมีความอ่อนไหวต่อเรื่องเหล่านี้เป็นพิเศษเหล่าเจิ้งข้าเข้าใจความหมายของเจ้าแล้วสวีหมิงเหวยมองดูรายชื่อบนโต๊ะแล้วพูดขึ้นดีถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามข้าได้อะไรที่ข้าพูดได้ก็จะบอกเจ้าเจิ้งหมิงกำชับเพื่อนร่วมรุ่นขอบคุณสวีหมิงเหวยยิ้มแล้วพูดฮ่าฮ่าคำพูดนี้ไม่ต้องพูดหรอกพูดแล้วจะดูห่างเหินเกินไปเสี่ยวหยาก็ไปเที่ยวเฉิงตูด้วยถ้ามีเวลาข้าจะให้นางพาไปเยี่ยมเจ้าเจิ้งหมิงหัวเราะลั่นเสี่ยวหยาก็มาด้วยเหรออย่างนั้นก็ดีเลยข้าต้องให้นางมาเยี่ยมบ้านข้าไม่ได้เจอกันหลายปีแล้วมาถึงมณฑลเสฉวนแล้วยังไงก็ต้องมาเยี่ยมบ้านลุงบ้างสวีหมิงเหวยยิ้มแล้วพูดได้ถึงตอนนั้นข้าจะบอกนางสักคำถ้ามีเวลาจะให้นางไปเยี่ยมสักครั้งเจิ้งหมิงก็ไม่แน่ใจว่าเจิ้งชิงอยากจะมีเวลาหรือไม่ได้แต่พูดว่าถึงตอนนั้นค่อยว่ากันอย่างไรเสียเจิ้งชิงหยาก็อยู่กับข้าและหลินเหยานั่นเป็นโอกาสที่หาได้ยากดีสวีหมิงเหวยตอบรับเสียงหนักแน่นจากนั้นทั้งสองคนก็คุยเล่นกันสองสามคำแล้ววางสายไปถนนชุนซีร้านหม้อไฟเสี่ยวหลงขานหลินเหยาและพวกเขาตั้งใจจะกินหม้อไฟเป็นมื้อเย็นกัวหมินเสี่ยวหวังและเจียงซินมาถึงก่อนเวลาจองห้องส่วนตัวไว้ห้องหนึ่งดังนั้นกลุ่มคนจึงไม่ต้องต่อคิวเหยาเอ๋อมื้อนี้ข้าเลี้ยงเองพวกเจ้าอย่ามาแย่งกับข้านะนี่ก็ถึงบ้านข้าแล้วยังไงก็ต้องแสดงน้ำใจบ้างหลิวจิ้งหรูกล่าวอย่างกระตือรือร้นได้ เจ้าเลี้ยงหลินเหยายิ้มตอบรับหม้อไฟมื้อหนึ่งก็ไม่กี่บาทพวกเขา11-12 คนอย่างมากก็เสียไป 2-3 พันหม้อไฟอร่อยแต่ก็ไม่แพงมากเงินจำนวนนี้หลิวจิ้งหรูก็ยังจ่ายไหวคุณชายทั้งหลายพวกท่านก็ได้ยินแล้วนะเหยาเอ๋อตกลงแล้วเดี๋ยวพวกท่านอย่าแย่งกันจ่ายเงินนะหลิวจิ้งหรูกล่าวกับหลายคนอย่างพอใจฮ่าฮ่าไม่กล้ามีคนเลี้ยงพวกเราก็ดีใจจะแย่แล้วจะแย่งกันจ่ายเงินได้ยังไงหลายคนยิ้มแล้วพูดทุกคนเคารพการกระทำของหลิวจิ้งหรูเฉิงตูเป็นบ้านเกิดของนางจ่ายเงินเองก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่มีใครสนใจเงินจำนวนนี้แต่หลิวจิ้งหรูแย่งที่จะเลี้ยงข้าวพวกเขาการกระทำนี้ทำให้คนรู้สึกดีมากรสชาติของเสี่ยวหลงขานอร่อยมากกลุ่มคนสั่งหม้อหยวนหยางหม้อหนึ่งกินกันนานถึง2 ชั่วโมงถึงจะอิ่มอร่อยสบายใจ หลิวจิ้งหรูเห็นทุกคนกินกันเกือบอิ่มแล้ว ก็แอบออกไปจ่ายเงินก่อน หลังจากกินหม้อไฟเสร็จแล้ว กลุ่มคนก็ไปร้องเพลงที่คาราโอเกะ ชิงชิงสองคนนั้นเป็นใครเหรอ ตามมาทั้งวันแล้วก็ไม่พูดอะไรเลย เจิ้งชิงหย่ามองดูโจกังอี้ที่นั่งอยู่มุมหนึ่งของห้อง และตู้ลาเจียเคอร์กระซิบถามฉินชิงชิงเบาๆ ทั้งสองคนเหมือนบอดี้การ์ดทั้งวันไม่เห็นพูดอะไรสักคำ พอมาถึงห้องก็ไม่ได้ร้องเพลงทำให้เจิ้งชิงหย่าสงสัยเล็กน้อย ฝรั่งคนนั้นคือหลานชายของตู้ลาเจียเคอร์ส่วนอีกคนประวัติไม่ธรรมดา ฉินชิงชิงแซงทำเป็นลังเลแล้วพูด ประวัติอะไร เจิ้งชิงหย่าถาม เขาชื่อโจกังอี้ หลานศิษย์ของคุณชายหลิน ปู่ของเขาก็คือท่านผู้เฒ่าโจ ชิงชิงพูดจบก็ชี้ขึ้นไปข้างบน พ่อของเจิ้งชิงหย่าเป็นเลขาธิการพรรคเมืองหลวงปีศาจย่อมต้องคุ้นเคยกับคนเบื้องบนเป็นธรรมดา พอได้ยินฉินชิงชิงพูดว่าโจกังอี้ เป็นหลานชายของท่านผู้เฒ่าโจ ก็ยังตกใจอยู่ไม่น้อย นี่คือท่านผู้เฒ่าโจนะหนึ่งในสี่ท่านนั้น แต่คนที่มีสถานะขนาดนี้ กลับมาทำงานเป็นบอดี้การ์ดท่านผู้ชายหลินสุดยอดจริง ๆ สุดยอดเจิ้งชิงอย่าพูดเบาๆ สุดยอด รู้ว่าเป็นคุณชายหลินสุดยอด หรือโจกังอี้สุดยอด นี่มันเรื่องเล็กน้อย ชินชิงชิงหัวเราะคิกคัก นางเคยพบท่านผู้เฒ่าหวงและท่านผู้เฒ่าหลี่มาแล้ว เรื่องเหล่านี้สำหรับนางแล้ว ถือเป็นเรื่องเล็กน้อยจริง ๆ ตอนที่ท่านผู้เฒ่าหวงและท่านผู้เฒ่าหลี่มา นางเป็นคนรับผิดชอบ ชงชาท่านผู้เฒ่าหวงและท่านผู้เฒ่าหลี่ยังชมเชยนาง นี่เป็นเกียรติยศตลอดชีวิต พ่อของนางยังไม่มีสิทธิ์นี้เลย พี่ชิงชิงขอตามไปด้วยคนสิ เจิ้งชิงอย่าแซงทำท่าประจบประแจง คล้องแขนฉินชิงชิงออดอ้อน นั่นต้องดูว่าคุณหนูอารมณ์ดีหรือเปล่า ฉินชิงชิงยิ้มแล้วพูด